สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับสดๆครับตอนนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับทำการแสดงที่ ตลาดนัดคลองถมประจันตคามปราจีนบุรีเด้อพี่น้องครับมื้อแลง ครับ มาชมหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้ตรงนี้ นะครับ ก่อนอื่นก็ขอความร่วมมือนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ให้พี่น้องนี่ใส่ชุดประมาณนี้ครับ ชุดดำ นะครับเพื่อไว้อาลัยครับ ครับ ให้ได้เป็นเฉดประมาณนี้นะครับ ไม่สีฉูดฉาดนะครับ เสื้อดำเสื้อสีกลมเสื้อ ทึบๆจังหน่อย นะครับสวัสดีครับเอาได้เห็นอย่างคือได้ถอดอย่างไหนออกมาเล่น เฮ็ดอย่างเนี่ย
เออนี่มันปัดหล่อยางครับ
โอ้ ว่ามันถอดอย่างในรถออกมาเล่นแต่ว่าบุยเวียกแล้วจะเว้นสนอก <laughs> โอ้สถานที่แรงซี่ไหมเนาะ คักนี่อะไร สุดยอดเลยเนาะเอาปีแรก เจ้าได้มานี่ยังเหรอ บ่ได้มาบ่เปียกได้มาบ่ ฝนตกอ่ะ
มาครับ
มา
มันลมเลย
ฝนตกเลยเมื่อนั้น ฝนตก ผมมาปีแรกเลยงั้น แรกๆเลยที่ผมมา สามสี่ปีก่อนเลย ฝนตกตรงนี้ นี่ก็ล้มแล้วครับ อากาศก็ที่เย็น เนี่ยแหละครับทุกพื้นที่ก็ได้ หรือว่าบ้านพี่น้องอากาศเป็นยังไงครับคอมเมนต์มาเนี่ยครับอยู่จังหวัดใด อากาศเป็นยังไงนะครับ หน้าเวทีก็ประมาณนี้แหละครับ โชคดีนะครับเป็นความโชคดี ของเขาก็คือ เขามีจอ แอล อี ดี หลายนะครับฉากก็บ่ได้เป็นสีสันหลาย เวลาเขาปรับ ปรับโทนปรับอหย่างก็ให้มันเป็นสีแบบขาวดำแบบอหย่างสีได้นะครับ มี ภาพมีอย่างขึ้นจอนะครับเพื่อไว้อะไร นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นการจากไปของ สมเด็จ พระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับ แม่ของแผ่นดินเรานะครับ เอาอีชายวิดีอา นะครับ บอโจเราสั่งงานลงไปหลายอย่างอยู่ครับ อาจารย์พบกำลัง หาแบบหายังนะครับ ช่วงนี้ก็จีประมาณนี้นะครับ <laughs> สวัสดีครับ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 
ครับเสี่ยนนท์ วันนี้ถ่ายคลิปบรรยากาศอย่างเดียวนะ
ครับผม
ไม่รู้ว่าโจจะกำหนดไว้กี่วันคลิปหน้าเวทีถึงสิบห้าวันไหม
ต้องดูเหตุบ้านการเมืองไปเรื่อยๆครับ
อ่า
เห็นเห็นตัวจริง
ยัง
เห็นตัวจริงหล่อเลยเนาะ
โอ้โห
<laughs>
หล่อ
ครับ
ผมดูในใน ในนี่ประจำ
ไม่ใช่ไม่หล่อนะเสี่ยนนท์นี่
ตัวจริง
<laughs>
สุดหล่อเลยล่ะ
นี่หล่อมากเลยหล่อกว่า
โอ้ขอบคุณครับ
หล่อกว่าในในโทรศัพท์
แล้วก็อยู่ในคลิปเนี่ย
ครับ
จะอ้วนนะ
ใช่
ครับ
แต่ตัวจริงไม่อ้วน
ทำไมไม่อ้วนเลยเนี่ย
ครับ <laughs>
กำลังโอ้โหหุ่นดีเลย
ไปดูในช็อตไปดูในเรียวเสี่ยนนท์นะ
เออ
มีคลิปสนุกสนุกเยอะ
อืมหุ่นดีหุ่นดี
ครับ
นี่นึกว่าพอเห็นตัวจริงโอ้โหจำแทบไม่ได้
ครับ
เห็นแต่ในในโทรศัพท์ผมคนละอย่าง
ครับ <laughs> ตอนนี้ผมยิงกันหนักก็อีฮอดแล้วมั้งครับ อีกจะพักนะครับ พออีกเราขอ location ผมจะโดนแล้วล่ะ นะครับส่งตำแหน่งให้แล้ว มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งตอนเช้าก็ไป ลอยงีบนอนเว้นได้จากชั่วโมงนึงนี่แหละครับตื่นอาบน้ำอาบท่าออกมา จากนั้นอีพาพี่น้องไปย่างตลาด ซื้อกับเขาวให้ทีมงาน เอาอย่างมือเนี่ย ต้มปลาป่ะไปแก้มือเดี๋ยวไอไปตะเวนเนี่ย ถ่ายคลิปแล้วก็อีไปเลย
อันไหนก็ได้ครับว่าแต่
ต้ม
มันหมูเลย
<laughs> กินแต่หมูทุกมื้อหลายยี่ห้องอุ่นๆเลยติ
ดังผมเริ่มสิยู่เอายู่เขา
<laughs> ครับ ส่วนภาพหน้าเวที ที่จะนำเสนอพี่น้องก็ ขออนุญาตช่วงนี้นะครับ ก็ให้เป็นช่องหลักไปก่อนนะครับเพอเพิ่นก็ยีรู้จักว่าเออประมาณไหนประมาณประมาณไหนที่ออกโซเชียลได้นะครับ หรือแบบใดครับ ทางช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อพี่น้องครับ เพราะว่าช่องลูกวงหาเที่ยเฮ็ดหยังลงไปแล้วมันบ่ถือ ครับ มันนี่เป็นผลกระทบ นะครับ ช่วงเวลานี้นะครับ เสร็จจากตรงนี้แล้วก็อีเดินทางไปชัยภูมิครับ อำเภอหนองบัวแดงครับบ้านหนองหอย นะครับ อยู่อำเภอหนองบัวแดง ครับ เพิ่ง confirm มาแล้วว่ายังจัดงานได้นะครับ แล้วก็ถัดไปก็เป็น อำเภอหนองเรือครับบ้านเมงบ้านเมงตำบลเมงอำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่นนะครับ ถัดไปอีกก็เป็นงานบ้านยีหลานะครับ บุญกฐิน พี่น้องเฮ็ดบุญน้ำพ่อเอกได้ครับทักไปที่พ่อแม่หญิงแฟนเพจนะครับ บัตรแข็ง เขาชมงานนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ครับ ส่วนออนไลน์พี่น้องถามมาหลาย นะครับ ผมก็ว่าน่าจะ มีอยู่คือเก่าเดี๋ยวให้ผมถามบอสโจมือแรงอีกก่อน นะครับ เรากำลังเดินทางมา ออนไลน์หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทครับเพราะมันเป็นอยู่ในกลุ่มปิดนะครับเพราะมันกลุ่มสาธารณะ บัญชีเดิมเงื่อนไขเดิมทักไปที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจคือเก่า โอ้ร้านกว้างหลายพี่น้องครับ กว้างมาก เดี๋ยวจบคลิปนี้ก็จะพาพี่น้องไป เลาะตลาดครับ มีสิได้เมนูหยังก็ตาม ตลาดนี้นะครับ อะแดปไปแต่ละมื้อครับไปพ้อนี่ก็ซื้ออันนั้นล่ะมากิน นะครับให้ทีมงาน ส่วนคลิปหลังเวที นะครับก็สิได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าแต่ส่วนหน้าเวทีขอสงวนไว้ก่อนนะครับแล้วก็ขอความร่วมมือผู้ เข้าชมงานนะครับแต่งตัวสุภาพนะครับในโทนขาวดำ ครับหรือโทนทึบนะครับ เพื่อไว้อาลัยในช่วงนี้ในช่วงนี้นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องส่ำนี้ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ